เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเทหน้าตัก Happy New Year วันนี้เราจะรวบรวม hand เด็ดๆประจำปีนี้ครับหลายคนอาจจะพลาดคลิปนั้นพลาดคลิปนี้แต่วันนี้คลิปนี้จะรวบรวม hand เด็ดแห่งปี 2024 มาให้ดูกันแบบ 2 คลิป วันนี้ครับจะขอพาทุกท่านไปชม hand สุดมันในรายการ N8 Beat the Pro ประจำศึก APT Taipei Poker Classic 2024 กับสไตล์การเล่นที่อ่านขาดอ่านหมดไม่สนว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร และ hand นี้ครับเป็นการปะทะกันระหว่างเดอะมีนโอฮาน่ากับไมเคิลซอยซ่ายอดโปรยอดนักกีฬาโป๊กเกอร์ระดับโลกที่ผ่านเวทีการแข่งขันใหญ่ๆมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ เปิดเกมมาโอ้โห ดูผลงานและประวัติของเขาสิครับ ที่สำคัญครับให้ดูฉายาครับนี่มหาราชาขอโทษนะฮะอดแซวไม่ได้จริงๆครับและมีไพ่สุดโหดด้วยครับอย่างเอ็ดเอ็ดเอาละเว้ยงานนี้เป็นเรื่องแน่นอนครับพี่แกตัดสินใจ open raise ไปจำนวน 8,000 ชิป แล้วก็หมอบเรียงกันมาหมดครับจนมาถึงน้องมีนโอฮาน่าอย่างไรครับโอ้โหไพ่เนี่ยถ้าวัดกันที่ dealer เนี่ยผมบอกแล้วครับผมยกให้ APT คือที่หนึ่งเลยแจกไพ่ king king มาเจอกับเอ็ดเอ็ดนะคุณน้องมีนก็ต้อง call ตามไปสิ flop เปิดออกมาครับเป็น 6 8 9 ข้าวหลามตัด 2 ใบ จังหวะนี้ครับเดอะมีนโอฮาน่าครับต้องเล่นก่อนเพราะว่าตำแหน่งเสียเปรียบ แต่ขอบอกตรงนี้เลยครับว่ามีนะครับกูกลัวที่ไหน bet size เลยนะ 8,000 ชิปครับผมแต่ด้วยความที่ไมเคิลซอยซ่าครับพี่แกมีไพ่ที่แบบว่าดีสุดๆดีจริงๆจัดการสวน re-raise ไปเลยครับที่ 24,000 ชิปโคตรเก๋าโคตรดุนี่สิวะระดับโลกเอายังไงน้องมีนเดอะมีนโอฮาน่า call ตามไปอีกทีครับ turn เปิดออกมาเป็น queen ครับบอร์ดนี้สามารถพัฒนาไปเป็น flush ได้ทั้ง2สีเลยครับและตรงนี้เนี่ยทางฝั่งเดอะมีนโอฮาน่าเช็คออกไปก่อนครับทำให้พี่ไมเคิลซอยซ่าต้องงัดท่าโหดโคตรจะเป็นท่ายาก all in เทหน้าตักสวนมาทันทีแล้วดูครับทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ให้ดีครับอยากกระพริบตาครับเพราะว่าเดอะมีนโอฮาน่าตัดสินใจหมอบครับโอ้โหต้องบอกว่าช็อตนี้หลบอย่างโหดหมอบอย่างเท่ระดับโลกแล้วอย่างไรครับอ่านขาดกระจุยก็แล้วกันเว้ยทำให้เดอะมีนโอฮาน่าครับเสียชิปไปส่วนหนึ่งใน hand นี้แต่ไม่ถึงกับตกรอบนี่นั่งพากย์โป๊กเกอร์พากย์ไทยในเทหน้าตักมาเนี่ย6 ปีแล้วยาวนานมากวันนี้ต้องบอกว่าวงการโป๊กเกอร์เติบโตไปอย่างมากครับดีใจที่ได้พากย์มีนโอฮาน่าเพราะว่าเมื่อก่อนทำคลิปอยู่ด้วยกันบอกเลยครับอดใจไม่ไหวแล้วครับที่เราจะได้เห็นการจัดแข่งขันกีฬาโป๊กเกอร์ในประเทศไทยวันนี้จะขอพาทุกท่านไปเจอกับการประทะการประชันฝีมือของ2นักกีฬาโป๊กเกอร์ชั้นนำโปรปุณณัทซัดกับมหาราชาไมเคิลซอยซ่าซึ่งเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่มีชื่อว่า N8 Beat the Pro ในศึก APT Taipei Poker Classic 2024 จริง ๆ แล้วเนี่ยการปะทะกันของนักกีฬาโป๊กเกอร์ระดับนี้นะครับเราอาจจะเห็นกันแค่ในไทรตันโป๊กเกอร์แต่ทว่านี่ครับ APT เขาก็ทำได้ เริ่มเกมมาครับเป็นทางฝั่งโปรปุณนัทตัดสินใจเปิดเกมรุก open raise ออกไปในตำแหน่ง cut-off ครับจำนวน 4,000 ชิปด้วยไพ่ King 10 และก็หมอบกันมาจนหมดถึงไมเคิลซอยซ่าครับตำแหน่ง big blind ครับผมสบายมากเลยกับ combo ไพ่อย่างแจ็ค9 call ตามไปป้องกันตำแหน่งแบบชิวๆและมาดู flop ครับสวรรค์สรรสร้างความเดือดประทานไพ่ jack queen 9 ออกมาที่ flop แบบ clean clean ครับและคนที่ต้อง action ก่อนครับไมเคิลซอยซ่าเลือกจะเช็คไปแบบเนิบๆนุ่มๆกับไพ่ที่ติด 2 คู่ไปแล้วอย่างแจ็ค9โอ้โห action วนกลับมาถึงโปรปุณนัทครับ ตรงนี้ติด straight ไปแล้วเอาล่ะครับ bet ออกไปต่อเนื่องด้วยไซส์ที่เล็กๆ มากเลยครับ 3,500 ชิป และแน่นอนครับไมเคิลซอยซ่า call ตาม turn เปิดออกมาเป็น 5 ครับไมเคิลซอยซ่าเช็คออกไปอีกรอบ และภาพมันก็ออกมาเหมือนเดิมครับ แต่ที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือ size bet ของโปรปุณนัทครับ เพราะว่าพี่แกครับรอบนี้ bet ใหญ่หวังสร้างบ้านเลยครับ 18,000 ชิปง่ายๆเลยคือเท่า pot เป๊ะๆคือเหมือนโปรจะรู้อะครับว่าฝั่งตรงข้ามถืออะไรอยู่ และแน่นอนครับไมเคิลซอยซ่ายังไม่สามารถหมอบไพ่อย่างสองคู่ลงไปได้ครับ ตอนนี้ขอ call ตามไปก่อนริเวอร์เปิดออกมาเป็น queen ครับ โอ้โห ผมคิดว่านี่เป็นไพ่ที่ไมเคิลซอยซ่าไม่อยากได้ที่สุดครับ เพราะมันลดความเก่งของเขาแบบสุดๆ เอาง่ายๆอ่ะแพ้หลาย combo มากๆเลยครับ แล้วยังไงฮะพี่แกเลือกจะเช็คไปก่อนเหมือนเดิม และดูครับ โปรปุณนัทแก all in เทหน้าตักออกไปทันทีแบบตึงๆครับ และดูถึงแม้ว่านี่จะเป็นการแข่งขันแบบ Invitation หรือการแข่งขันแบบเชิญมาให้เข้าร่วม แต่ความจริงจังและความซีเรียสเนี่ยบอกเลยว่าเต็มสุด เอาเป็นเอาตายกันแบบโคตรจะเต็มที่ครับ ไม่ว่าไมเคิลซอยซ่าจะหยอกล้อชวนเล่นชวนคุยแบบขำขันแค่ไหนครับ แต่ถ้าว่าโปรปุณนัทของเราครับ <laughs> ไม่มีแม้แต่จะเผยอาการใด ๆ ครับ นิ่ง ซึ่งสุดท้ายครับด้วยความนิ่งนี่แหละครับไมเคิลซอยซ่าครับ มหาราชาก็ยอมหมอบไปในที่สุด รอดตายไปแบบหวุดหวิดจริง ๆ ครับ แต่ส่วนตัวผมครับ โอ้โหบอกเลยนะฮะ size bet ของโปรปุณนัทเนี่ยเฉียบ bet เล็กที่ flop bet ใหญ่มาที่ turn และกด all in ที่ริเวอร์แบบตึงๆ เนียนกริบไร้ที่ติสุดๆ แม่วันนี้เทหน้าตักพากย์ไทยครับจะมานำเสนอ hand สุดมันของโปรเต็นกันนพงศ์ที่บอกได้เลยครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่นักโป๊กเกอร์ธรรมดาแล้วครับแกเป็นนักโป๊กเกอร์ยูทูบเบอร์ไทยไฟแรงแม่ขอแซวนิดนึงนะจ๊ะน้อง และ hand นี้ครับเป็นการปะทะเกิดขึ้นในรายการ APT Main Event Day 3 ในศึกเอเชียนโป๊กเกอร์ทัวร์เจจู South Korea 2024 กับสถานการณ์ที่เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่ 38 คนจากทั้งหมด 1,089 คนครับ เริ่มเกมมา action มาเป็นโปรเต็นเลยครับผมตัดสินใจ open raise ไปด้วยไพ่ 55 จำนวน 60,000 ชิป แต่ดัน โอ้ยคอแทบแตก นี่ไปเจอตองอันเบอร์เรอร์เลยครับพ่อวูเมงฮะถือไพ่เอ็ดเอ็ดสุดใหญ่สุดโตเอาไว้พอดิบพอดีครับ ตัดสินใจไม่ยากเลย three bet ออกไปทันทีเลยครับ 150,000 ชิป และแน่นอนครับทำให้ทุกคนบนโต๊ะหมอบหนีหายกันไปหมดครับ action กลับมาที่โปรเตนอีกครั้ง แต่ถามว่า action นี้มันจะพอไหมโปรเตนจะยอมไหมบอกเลยว่า <laughs> call ตามจ้า flop เปิดออกมาเป็น6แจ็ค4ครับโปรเตนกันนพงศ์ครับเช็คออกไปก่อนและโดยที่ flop เนี่ยมันเปิดออกมามีแจ็คที่เป็น high card แบบนี้ไม่ยากเลยครับพี่วูเมงจะโจมตีเข้าใส่ต่อเนื่อง bet ออกไปที่ 75,000 ชิปครับและดูครับทุกคนครับเรื่องใจถึงพึ่งได้เนี่ยขอยกให้คนไทยเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยครับเพราะโปรเตนเนี่ยฮะ call ตามไปด้วย turn เปิดออกมาเป็น 6 ครับยังคงออก action แบบเดิมสำหรับโปรเตนเช็คออกไปอีกรอบแต่ถ้าว่ารอบนี้ครับเป็นทางวูเมงฮะจัดให้แบบเต็มข้อหวังกินเรียก value จากแจ็คแบบเต็มข้อเต็ม bet พี่แก bet ออกไปที่ 225,000 ชิปครับและคิดว่ามันเพียงพอไหมทุกคนครับใช่ครับมันยังไม่พอทำให้โปรเตนกันพงษ์หมอบได้ครับพี่แก call ตามไปอีกรอบริเวอร์เปิดออกมาเป็น ace ครับโอ้โหโปรเตนกันพงษ์ครับพี่แกยังเลือกแบบเดิมเช็คออกไปอีกรอบเป็นครั้งที่ 3 แต่ครั้งนี้ครับวูเมงพัฒนามาติดไพ่ที่เรียกได้ว่าใหญ่แบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือนี่มัน full house ตอง ace คู่ 6 ครับผสมกับ action ที่โปรเตนกันพงษ์เนี่ย check call มาตลอดทางแบบนี้เขาเลยครับจัดให้ฮะงัดท่าเด็ดหวังเผด็จศึกจัดการ all in เทหน้าตักดักไปเลยครับและมันก็เพียงพอครับทำให้โปรเตนกันพงษ์ไม่ไหวยอมหมอบลงไปในที่สุดครับและนี่ครับก็ทำให้วูเมงครับเอาชนะ take pot 975,000 ชิปนี้ไปได้ครับวันนี้เรามาอยู่กันในรายการที่ต้องบอกเลยว่ามีค่าสมัครที่สูงมากๆแพงมากๆอย่างรายการ Superstar Challenge ในศึกการแข่งขัน APT Jeju South Korea 2024 ซึ่งแห่งนี้ครับก็เป็นการประทะเดือดกันในวินาทีสุดสำคัญเพราะเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง 6 คนสุดท้าย ระหว่างพี่ทางเทียนหยวนและไดซุเกะโอกิตะ เริ่มเกมมาครับเป็นการ open raise ออกไปด้วยไพ่ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอย่าง pocket 10 ของพี่ทางเทียนหยวนครับจะตำแหน่ง UTG ด้วยจำนวน 800,000 เอ้ย 180,000 ชิป มาปุ๊บก็หมอบเรียงตามคิวจน action ครับมาถึงพี่ไดซูเกะโอกิตะที่มีไพ่ king 4 suited ในตำแหน่ง big blind ครับไม่คิดเยอะให้เสียเวลาจัดการ call ป้องกัน blind ไปตาม step flop เปิดออกมาเป็น 9 30 มีไพ่ข้าวหลามตัด 2 ใบครับแล้วก็เป็นทางฝั่งพี่ไดซูเกะโอกิตะครับเล่นก่อนครับออก action ตาม basic ปกติของการเล่นตำแหน่งที่แย่กว่าครับเช็คแต่แล้วทันทีทันใดที่ action มาถึงพี่ทางเทียนหยวนครับตอนนี้มีไพ่อย่างตอง 10 เข้าไปแล้วไม่รอช้าครับหวังกินเต็มเพิ่มมูลค่าของ pot อย่างเต็มที่ด้วยการ bet ออกไปแบบเล็กๆครับจำนวน 110,000 ชิปแต่ทว่าครับความ peak จริงๆของคลิปนี้ครับมันคือการที่พี่ไดซุเกะโอกิตะเล่นใหญ่จัดเต็มด้วยการ raise สวนออกไปสุด strong ครับด้วยความที่ combo ไพ่ของเขาเนี่ยมันสามารถพัฒนาไปเป็น flush หรือสีได้ที่จำนวน 300,000 ชิปโอ้โห แบบนี้นี่เขาเรียกว่าเล่นโหดเล่นสุดแบบไม่มีความเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้นครับโอ้โหและแน่นอนฮะนะพอ action วนกลับมาถึงพี่ถางเทียนหยวนอีกครั้งก็ call ตามไปอย่างไว turn เปิดออกมาเป็น king หัวใจครับทำให้ตอนนี้พี่ไดซุเกะโอกิตะที่มีลุ้นพัฒนาไปเป็น flush ได้เนี่ยมาฮิตติด top pair อย่าง king เข้าให้ครับ และด้วยความที่ทุกอย่างมันเป็นใจไปหมดไม่ว่าจะเป็นจำนวน pot ที่ commit stack ของเขาเข้าไปแล้ว พี่แกไม่รอช้าครับ จัดการ all in เทหน้าตักออกไปทันทีและแน่นอนว่าพี่ทางเทียนหยวนยิ้มหวานรอเชือด จัดการ call ตามไปแบบไม่ยาก และริเวอร์เปิดออกมาเป็น 5 ดอกจิก ไม่เกี่ยวอะไรกับบนบอร์ดนี้แม้แต่น้อยครับ สุดท้ายพี่ทางเทียนหยวนเอาชนะไปได้ ส่งตัวเองไปรั้งตำแหน่ง chip leader นำแบบโคตรโด่ง เพราะพี่แกครับมีชิปมากกว่าอันดับ 2 ถึง 40 big blind กันเลยทีเดียว แบบนี้เขาเรียกหวานเจี๊ยบ เทหน้าตักพากย์ไทยจะขอพาทุกท่านไปชมจังหวะที่เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียง 4 คนในรายการ APT All Star Showdown ประจำศึกเอเชียนโป๊กเกอร์ทัวร์ไทเป 2024 ครับอ่ะมาถึงครับ action พี่โปรปุณนัทครับผม open raise ออกไปที่ 20,000 ชิปด้วยไพ่ queen jack จากตำแหน่ง button ครับ และมาทางฝั่งนักแสดงสาวสวยอย่างหลงหลงครับ call ป้องกัน blind เข้ามาด้วยไพ่ queen 9อ่ะ flop เปิดออกมาเป็น 9 8 queen ครับเอาตอนนี้พี่ลุงลุงตัดสินใจครับ ผมเช็คออกมาก่อนด้วยตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีถึงแม้ว่าจะติด 2 คู่แล้วก็ตาม ซึ่งด้วยไพ่ที่เปิดออกมาแบบนี้และแน่นอนแหละครับ ว่าโปรปุณนัทจัดการ bet ใส่ต่อเนื่องทันทีครับผม 11,000 ชิป และแน่นอนครับผมหลงหลง call ตามมาอย่างไว turn เปิดออกมาเป็น 7 ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผมและหลงหลงครับ เลือกจะเช็คออกมาอีกรอบเหมือนเดิมเลยครับ และก็ดูความเก๋าเกมของโปรปุณนัทเราครับผมเขาเลือกที่จะไม่ bluff ต่อไม่ต้องเล่นต่อ เลือกที่จะเช็คกลับไปเพื่อ control pot ครับ และหวังจะใช้คู่ queen นี่แหละในการ showdown อ้าวริเวอร์เปิดออกมาเป็น king ตรงนี้ทางฝั่งของหลงครับ ผมใช่ว่าจะตามเกมของนักกีฬาโป๊กเกอร์ระดับโลกไม่ได้ เพราะว่านางเนี่ยเลือกจะ bet ออกมาแบบ1 big blind หรือ 10,000 ชิป ซึ่งไอการ bet ออกมาแบบนี้นะครับผมมันคือการมั่นใจมากๆ ว่า hand ของฉันเนี่ยมันคือ hand ที่ดีแล้วขอชิปอีกสักนิดจะเป็นอะไรไปอ่ะหลังจากที่โปรปุณนัทครับพินิจพิจารณาโดยการใช้ time bank ไป 1 อันถ้วน โปรปุณนัทเลือกที่จะ call ตามไปจับ bluff ครับ และก็ทำให้ผู้ชนะใน pot นี้ครับผมเป็นหลงหลงครับ ขึ้นสู่ตำแหน่ง chip leader บนโต๊ะนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วดูสิครับผม นี่เป็น chip leader เหนือโปรระดับโลกร่วมโต๊ะอย่างเอสเพนจอสตาร์แดนนี่ถังโปรปุณนัทถ้าเป็นเรานะโอ้โห ตื่นเต้นมือไม้สั่นชิปเชิบร่วงแน่นอน และนี่คือโป๊กเกอร์พากย์ไทยในสัปดาห์นี้นะครับผมหากชอบใจอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเทหน้าตักด้วยนะครับผมและกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ